สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 มีนาคม ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายน โดยประมาณนะคะ เอาล่ะค่ะ สำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวมีนทั้งหลายนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนี้ สำหรับสิ่งที่แม่หมอมองว่ายังโดดเด่นหนุนดวงชะตาของคุณนั้น ก็คงหนีไม่พ้นดาวศุกร์นะคะ ที่โคจรทับลัคนาเกิดเป็นมหาอุดและก็ยังโคจรโยกหลังดาวประจำตัวของคุณ ตรงนี้ก็ถือว่าดวงดาวจะยังช่วยหนุนส่งนะคะ ทำให้ในเรื่องของการทำงาน วิถีชีวิตของเจ้าชะตานั้น จะยังมีสิ่งดีๆเข้าหาอย่างต่อเนื่องในหลายคนนะคะ ก็เป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากสังคมคนใกล้ชิด ทำให้ถ้าหากมีปัญหาในชีวิตใดๆก่อนหน้านี้ จากนี้ไปนะคะ ก็จะค่อยๆคลี่คลายได้ในหลายเรื่องนะคะ หรือสิ่งใดก็ตามค่ะชาวมีนที่มันเคยล่าช้ามีความติดขัดยังไง ก็เริ่มที่จะขยับตัวเดินหน้าได้เช่นกันและการที่ดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ก็จะทำให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีความผูกพันนะคะ หรือว่าจะต้องไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงสังคมมากเป็นพิเศษ เรียกว่าหลายคนนะคะ จะมีการไปมาหาสู่กันค่อนข้างบ่อย และมันก็จะส่งผลดีนะคะทำให้ในเรื่องของธุรกิจการค้า หรือว่าในหน้าที่การงานของชาวมีนนะคะ ที่อาจจะต้องอาศัย connection ความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวและก็เพื่อนฝูง ช่วงนี้มันจะมีความลื่นไหลนั่นเองค่ะ เรียกว่าจะเจรจาสิ่งใดก็สำเร็จได้ง่าย หรือจะแปลว่าเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณก็ได้นะคะและนอกจากดาวศุกร์แล้วเนาะชาวมีนดาวพุธที่ทับลัคนาเกิด ตรงนี้ก็จะส่งผลให้บรรยากาศรอบตัวจะเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ จะมีคนมาเยี่ยมมาหา ในช่องแชทของคุณนะคะก็จะมีข้อความเด้งบ่อยกว่าปกตินะคะเรียกว่าเพื่อนฝูงก็มักจะมาทักทายจะมากดไลค์กดแชร์คุณมากกว่าปกตินะคะส่วนดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอาริที่แปลว่าอุปสรรคปัญหาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะก่อนวันที่14มีนาคมนั้นก็ยังโคจรเป็นวินาศอยู่ค่ะและตรงนี้ก็ถือว่าจะส่งผลดีกับคุณแปลว่าศัตรูจะแพ้ภัยนะคะเอาล่ะอย่างน้อยเนาะในเรื่องของศัตรูคู่แข่งขันอุปสรรคต่างๆทั้งหลายระยะนี้ก็ยังจะทำอะไรคุณไม่ได้และถ้าหากชาวมีนนะคะคุณอยากจะเคลียร์อยากจะแก้ปัญหาที่มีนะคะคุณก็จะต้องรีบแก้รีบสะสางในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่คุณจะสามารถเคลียร์สิ่งที่เคยเป็นปัญหาออกไปจากชีวิตได้ช่วงนี้ถือว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะสามารถทำเรื่องยากๆได้สำเร็จจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขันหรือจะมีลาภผลนะคะจากการประกวดการประมูลต่างๆอีกด้วยนะคะส่วนในข้อเสียนะคะข้อควรระวังก็มีเหมือนกันนะชาวมีนเนื่องเพราะว่าดาวราหูที่กุมลัคนาเกิดของคุณจะไปปะทะกับดาวพุธดาวคู่ศัตรูเอาล่ะตรงนี้เจ้าชะตานะคะจะต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาการเซ็นค้ำประกันต่างๆและถ้าหากช่วงนี้นะคะมีใครติดต่อขอร้องนะคะให้คุณไปช่วยเซ็นสัญญาค้ำประกันหรือว่ามายืมเอกสารส่วนตัวของคุณไปใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นการยืมเลขบัญชีธนาคารหรือว่าขอยืมชื่อยืมสำเนาบัตรประชาชนต่างๆชาวมีนก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงระมัดระวังเพราะมันมีโอกาสที่จะถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายได้นะคะ ดวงการงานดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมีนนะคะก็ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เริ่มที่จะขยับเดินหน้าได้ในราศีพฤษภนะคะและมีนาคมนี้ค่ะดวงดาวจะได้แรงหนุนจากการเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวศุกร์ด้วยจึงถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีกับเจ้าชะตาทำให้ชาวมีนนะคะจากนี้ต่อไปคุณจะมีความสุขมีความสบายใจจากการทำงานมากขึ้นช่วงนี้คนที่ทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะเจ้านายก็เริ่มที่จะกลับมาเมตตาคุณนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็พร้อมที่จะผลักดันสนับสนุนนะคะดังนั้นเจ้าชะตาก็จะต้องรีบแสดงผลงานแสดงความสามารถที่มีเพราะมีโอกาสที่คุณจะไปได้ไกลกว่าที่หวังนะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ก็จะมีผลการสอบผลการเรียนเป็นที่น่าพอใจ ส่วนใครที่กำลังซุ่มทำโปรเจกต์วิทยานิพนธ์ใดๆก็อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆในช่วงนี้ผ่านเลยไปนะคะรีบสร้างรีบทำมันให้สำเร็จเพราะว่าระยะนี้ดวงดีราบรื่นก้าวหน้าเป็นอย่างมากนะคะส่วนในท่านที่ค้าขายทำธุรกิจนั้นก็จัดว่าอยู่ในช่วงที่กำลังจะได้ขยับขยายความเหนื่อยความหนักยังไงมันก็มีค่ะแต่ข้อดีก็คือจากนี้ไปถ้าได้ลองหยิบจับคิดทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างจะมีผลตอบแทนคืนมาบ้างนะคะจะไม่ต้องเหนื่อยฟรีหรือจะต้องเสียเวลาไปเปล่าๆกันแล้วนะคะ ดวงการเงินสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมีนจะถอยหลังไปจนถึงวันที่14มีนาคมค่ะเอาล่ะแปลว่าเงินทองผลประโยชน์ใดๆที่คุณกำลังรออยู่นั้นก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังซะมากกว่าสำหรับในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะเงินทองผลประโยชน์โดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากช่องทางหลักนะคะที่คุณได้รับอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนนะคะหรือว่าเงินจากการค้าธุรกิจคือถ้าหากเราพิจารณาจากดาวเจ้าเรือนการเงินในระยะนี้ก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะคะยังไม่ค่อยโดดเด่นนะคะจนกว่าที่ดวงดาวจะขยับเดินหน้าอีกครั้งอย่างไรก็ตามค่ะชาวมีนหากเราพิจารณาจากมุมสัมพันธ์นะคะที่ดวงดาวตรีโกณถึงกันในราศีธาตุลมแม่หมอมองว่าจะเป็นตัวกระตุ้นนะคะทำให้โชคลาภของคุณช่วงนี้มีความโดดเด่นค่ะเพียงแต่ว่าลาภผลที่ชาวมีนจะได้มาในระยะนี้จะเป็นลาภผลจากทางไกลนะคะการที่จะได้โชคลาภจากช่องทางออนไลน์ซะมากกว่าเอาล่ะใครที่มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะยังไงนะคะช่วงนี้ถือว่าคุณยังมีเกณฑ์ที่จะหาเงินหมุนเงินได้อยู่นะคะและหากเดือดร้อนนะคะมีปัญหายังไงคุณก็จะหาวิธีแก้ไขได้บางครั้งบางทีก็จะมีคนเข้ามาสนับสนุนให้เงินคุณแบบลับๆก็ได้นะคะ ดวงความรักสำหรับในเดือนมีนาคมนี้ค่ะดาวพุธดาวเจ้าเรือนความรักของเจ้าชะตาก็ได้ย้ายออกจากตำแหน่งวินาศแล้วนะคะก็เลยทำให้บรรยากาศความรักของคุณนั้นจะดูดีขึ้นจะผ่อนคลายสบายใจกว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเอาล่ะสำหรับคู่ไหนนะคะที่ก่อนหน้านี้มีความห่างเหินกันไปนะคะไม่ค่อยได้เจอกันก็จะมีเวลาได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นส่วนคนที่โสดนั้นค่ะพอดาวความรักทับตัวก็แปลว่า จะมีคนที่ผ่านเข้ามานะคะให้คุณได้พัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจนะคะหรือมักจะเป็นคนที่ชอบคุยโม้โอ้อวดก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับท่านใดที่บังเอิญได้ไปเจอกับคนที่เหมือนเป็นสายเปย์นะคะเข้ามานะคะดูมีคารมคมคายช่วงนี้ก็อย่าได้เผลอนะคะระวังความลุ่มหลงมัวเมาให้ดีเพราะว่าราหูที่ทับลัคนานั้นก็จะทำให้ชาวมีนนะคะจะไว้ใจคนเชื่อคนง่ายแล้วก็จะเสียใจหนักได้ในภายหลังนะคะ ดวงสุขภาพหลักๆแม่หมอมองว่าคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุกันนะคะช่วงนี้จะขับรถเดินทางก็อย่าได้ประมาทนะคะดูสัญญาณไฟจราจรให้ดีและก็ต้องยอมรับค่ะว่าช่วงนี้มันมีโอกาสที่เพื่อนฝูงคนรู้จักอาจจะชักนำคุณไปในทางเสียหายอาจจะหลอกให้ไปลงทุนนะคะไปเซ็นค้ำประกันนั้นนี้ด้วยนะคะเอาล่ะยังไงชาวมีนก็อย่าได้ไว้ใจใครง่ายๆนะคะแม้แต่กระทั่งคนในครอบครัวโดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์อย่าให้คนอื่นรู้เป็นอันขาดนะคะว่าเรามีเงินในบัญชีมากแค่ไหนเพราะมันมีโอกาสที่คนอื่นจะเข้ามาหลอกลวงนะคะจะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากคุณก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม ปี 2568 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่ใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยกันสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ